ไปดูลูกบ้าน ขอบคุณครับได้ไหม ขอบคุณครับเลย เออ อย่าหน้าบูดหลาย เอา
เอา ก็สิกอดมาฮอด คือว่าสิแล่นกอดเลย เอา เจ้าของเว้าอยู่ในไลฟ์สดนี่ ลูกบ้านเป็นพยาน ป๊าด ผู้ใดว่าพะนะ พี่น้อง
หนูเชื่ออยู่ นี่ ยิ้มใจให้แบบนี้ไหม บ่แม่นแล้วล่ะจ้ะ ค่อยว่าล่าสุดบ่แม่นยิ้มใจให้ เอา ซอหยกระวังถูกลูกหลง พี่ไอ้แล้วบ่กล้าเฮ็ดข่อยดอกค่ะ